รีวิวแนะนำซีรีส์จีนเกาหลีวายครบจบในที่เดียว เรื่องราวอันแสนซับซ้อนของนางเอกที่เริ่มจากโดนกล่าวหาว่าฆ่าสามีสุดท้ายต้องโดนเข้าคุก สวัสดีค่ะวันนี้จะมาแนะนำซีรีส์เกาหลีเรื่องคำสารภาพล้างเลือด นำแสดงโดยจอนโดยอนรับบทเป็นอันยุนซู และคิมโกอึนรับบทเป็นโมอึน บอกเล่าเรื่องราวของนางเอกที่โดนข้อหาฆ่าสามีตัวเอง จึงต้องเข้าคุกไปเจอกับโมอึนที่บอกว่าจะรับผิดแทน แต่เธอต้องทำบางอย่างให้กับโมอึน เป็นเรื่องราวของอันยุนซูนางเอกของเรื่องที่เป็นครูสอนศิลปะผู้มีชีวิตเรียบง่ายและมีความสุข แต่จู่ๆชีวิตกลับพลิกผันอย่างไม่คาดคิด เมื่อสามีของเธอถูกฆาตกรรมโดยใครก็ไม่รู้ แต่นางเอกกลับกลายเป็นผู้ต้องสงสัยคนสำคัญในคดีนี้ทำให้เธอถูกดำเนินคดีจนต้องเข้าคุก นางเอกต้องต่อสู้ดิ้นรนเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเอง ระหว่างที่อยู่ในคุกนางเอกก็ได้เจอกับโมอึนหญิงสาวลึกลับที่คนในเรือนจำเรียกกันว่าแม่มด เพราะเธอมีความสามารถในการมองทะลุความคิดและความรู้สึกของผู้คนได้ โมอึนยื่นข้อเสนอให้กับนางเอกว่าเธอจะรับสารภาพว่าเป็นคนฆ่าสามีนางเอก แต่นางเอกจะต้องฆ่าคนคนหนึ่งให้เป็นการแลกเปลี่ยน ในขณะเดียวกันแบ็กดงฮุนอัยการผู้ยึดมั่นในความยุติธรรมที่ดูเหมือนจะพยายามสืบเรื่องของโมอึนกับยุนซู ยังมีจางจองกูทนายความของยุนซูที่ต่อสู้เพื่อความบริสุทธิ์ของยุนซู เป็นแนวดราม่าระทึกขวัญที่ดูแล้วเนื้อหามีความหนักพอสมควร นางเอกคือเรียกว่าเริ่มจากโดนกล่าวหาว่าฆ่าสามีจะติดคุกคือเปิดเรื่องมาก็หมดเลย โทนเรื่องมีความ dark ลึกลับ แต่ก็ทำออกมาได้ดูลุ้นระทึกไม่น้อย แถมยังได้นักแสดงนำระดับแม่เหล็กอย่างจอนโดยอนและคิมโกอึนที่มาปะทะคารมกันอย่างดูเดือด เรียกว่าเล่นออกมาได้สมบทบาทสมกับการรอคอยมาก แต่ต้องยอมรับว่าเรื่องนี้มีความจริงจังและเคร่งเครียดพอสมควร แต่ก็เป็นเอกลักษณ์ของซีรีส์เกาหลีแนวนี้อยู่แล้ว ออกอากาศทาง Netflix เริ่มตอนแรกวันที่ ห้า ธันวาคมนี้ค่ะ